คุณแป้งโกะบอกว่าเนี่ยดูในอู่ซ่อมพอร์ตใน YouTube นะครับแล้วก็อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะทาง Treasurist เนี่ยเราให้บริการซ่อมพอร์ตเราคิดค่าบริการยังไงเพราะว่าสนใจอยากจะส่งมาซ่อมพอร์ตบ้าง
บริการของ Treasurist เนี่ยมี 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือแพลตฟอร์มที่ช่วยทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนรวมของบลจ.ชั้นนำจำนวนมากนะแล้วก็มีกองเป็นพันกองในระบบของเรานะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการให้คำแนะนำการลงทุนนะครับ ส่วนที่ซ่อมพอร์ตเนี่ยก็คือเป็นการให้คำแนะนำนะครับ
อืม
ถามว่ามีค่าบริการยังไง ในฝั่งที่ลูกค้ามาได้รับคำแนะนำจากเราได้รับเนื้อหาจากเราไปฟรี
อืม
แต่เราอยู่ได้ยังไงล่ะเป็นธุรกิจ
นั่นสิ
นะครับ ฝั่งที่เราได้ข้อมูลพอร์ตจากคุณแป้งโกะมานะสมมติว่าได้ส่งมาให้เราดูนะครับ เราก็ทำรายการแบบนี้นะครับ ถ้าอนุญาตนะ เอามาทำรายการแบบนี้อาจจะเป็น EP ที่ 29 30 อะไรก็ว่าไป
อืม
ก็จะได้ทำเนื้อหาแบบนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เป็นความรู้ไปด้วย อันนี้คือเราก็ทำให้วงการให้ผู้ลงทุนได้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
อืม
แต่ละตอนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนมีที่มา มีความเป็นมาของพอร์ตไม่เหมือนกัน ปัญหาต่างกันไปนะครับ เราได้ความหลากหลายมาจัดเนี่ย มันก็เกิดประโยชน์มากขึ้น อันนี้เรามีความยินดีทำให้วงการอยู่แล้วถามว่าเราได้อะไรนะครับ
อืม
ก็จึงเรียนเชิญ ถ้าชอบพอร์ตที่ซ่อมให้นะครับ ก็มาเปิดบัญชีแล้วก็ลงทุนจริงตามที่เราแนะนำนะครับ
อืม
ส่วนนี้เนี่ยพอเกิดเป็นธุรกรรมลงทุนจริงเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากบลจ.พันธมิตรนะครับ
อืม
ขณะที่ผู้ลงทุนเองเนี่ยไม่เสียอะไรเลย ราคาหน่วยลงทุนก็เป็นราคาเดียวกันกับที่ได้จากช่องทางอื่นๆทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าคำแนะนำเราถ้าคุณชอบ มันก็เป็นประโยชน์กับคุณมากกว่า
อืม
ครับ
เรียกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เราเองก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของธุรกิจเช่นกัน
ครับ มีคำถามต่อเนื่องด้วยนะ ในใจผมเนี่ยว่า เอ๊ะ ได้ยินมาบ่อยว่า แล้วพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่เนี่ยจัดได้เหมือนกันไหมนะครับ
อืม
เราเกี่ยงหรือเปล่าว่าพอร์ตเล็กไม่อยากทำ ถ้าเรามองถึงประโยชน์ส่วนแรกก็คือว่าเราได้นำข้อมูลของพอร์ตนะครับ ที่ผู้ลงทุนเนี่ยยินดีเปิดเผยเนี่ยมาซ่อมนะครับ แล้วเราทำเป็นเนื้อหาเนี่ยเผยแพร่ออกไปเนี่ย อันนี้มันก็เกิดประโยชน์ต่อวงการ อันนี้เรายินดีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ แล้วการที่ทำเนื้อหาออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้มีคนอยากมาซ่อมพอร์ตมากขึ้น นั้นจะมีพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่ผสมกันไม่เกี่ยงเลยมาเถอะครับ
อืมเอ้ยตอนนี้กำลังมองหาการลงทุนที่มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงอะก็ไปดูเงินฝากออมทรัพย์1%ไปจนถึงใกล้ๆ2
ครับ
นะครับเอ๊ะอย่างนี้มันจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการลงทุนในกองทุนรวมไหมครับ
ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเงินบางส่วนก็อยู่ในเงินฝากออมทรัพย์
อืม
นะครับ เพื่อเป็นสภาพคล่องที่ใช้ทันใช้ด่วน แล้วก็ต้องยอมรับว่าดอกเบี้ยของหลายธนาคารก็น่าสนใจนะครับอย่างที่พี่กวีบอกเนี่ยเขาได้กัน
อืม
1.5 1.6 หรือบางทีเกือบ 2% ก็มีเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้อยู่จริงๆนะครับ บางส่วนเราก็มีนี่ก็ยอมรับ แต่ว่ากองทุนรวมที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ย ผมส่วนตัวเนี่ยก็มีเป็นส่วนใหญ่มากกว่าออมทรัพย์ที่มีอยู่ เพราะว่าผลตอบแทนหลายกองก็ยังสูงกว่าอยู่ดีนะ เช่น KKP Plus ที่เราแนะนำเนี่ย1ปีย้อนหลังเขาบวกไป 2.4% ยังไม่เห็นออมทรัพย์ที่ไหนนะครับที่ได้ผลตอบแทนแบบนี้โดยไม่มีข้อจำกัด
อืม
เงื่อนไขว่ากี่บาทจะได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
ต้องมาคำนวณค่าเฉลี่ยอีก อันนี้คือทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ผลตอบแทนเท่ากันหมด ถ้ามันดี กองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นหลายกองผลตอบแทนก็ยังดีกว่า แล้วก็ T+1 ด้วย
อืม
นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดก็คือว่าเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกับธนาคารพาณิชย์ของภาคเอกชนเนี่ยมีความเสี่ยงด้านเครดิตนะ เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือเปล่ามีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมเงินฝาก ทั้งหมดนะครับ เขาครอบคลุมแค่ 1 ล้านบาทต่อผู้ฝากต่อสถาบันการเงิน ถ้ามี 10 ล้านบาทกระจายฝาก 10 ที่นะครับ ที่ละล้านก็อาจจะได้การคุ้มครอง เรียกว่าโดยนิตินัยเนี่ยได้ความคุ้มครอง แต่โดยพฤตินัยคืออะไร เวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นเนี่ยที่ผ่านมานะครับรอบใหญ่ๆเนี่ยมันจะเกิดความลุกลาม ไม่ได้หยุดอยู่ที่เดียว เพราะว่าระบบสถาบันการเงินเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันหมดครับบอกก่อนความเสี่ยงต่ำนะความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มันต่ำแต่ถามว่าต่ำกับศูนย์มันเท่ากันไหมไม่เท่ากันต่ำก็คือมากกว่าศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มี
อืม อืม
ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีตลอดเวลา ทีนี้ถ้าเรามาดูผลตอบแทนที่แบงก์เอกชนนะครับโดยเฉพาะแบงก์กลางเนี่ยเขาให้เนี่ยมันก็น่าสนใจจริงๆ แต่ถามว่า credit risk เขามีหรือเปล่ามี credit risk คือโอกาสที่เงินฝากเราเนี่ยจะไม่ได้คืนในเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยมันมีอยู่ แต่ว่าเรายกตัวอย่างกองที่แนะนำเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ SCB TMF ข้างในเนี่ยเป็นตราสารภาครัฐล้วนๆ 1 ปีย้อนหลังได้ 1.9% นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ถ้าเราดูผลตอบแทน 1.9% กว่าๆเนี่ยเทียบกับเงินฝากออมทรัพย์นะครับของแต่ละที่ที่ให้มาเนี่ยก็ยังไม่มีใครให้ถึง 1.9 แก่ๆ
อืม
นะครับ หรือว่าถ้ามีก็อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ความสำคัญคือกองทุนนี้ข้างในเป็นพันธบัตรภาครัฐล้วนๆ เราก็ถือว่าไม่มี credit risk ไม่มี credit risk ได้ 1.9 กว่าๆมี credit risk ได้ 1.8 หรือ 1.9 ใกล้เคียงกัน เป็นผมผมก็เลือกอันที่ไม่มี credit risk สิ
อืม
นะครับดังนั้นมีประโยชน์ของมันอยู่นะครับ ถ้าเป็นกองตราสารหนี้ที่มีภาครัฐเอกชนรวมกันได้เกิน 2% มีตัวเลือกนะครับ ถ้าเป็นกองภาครัฐล้วนๆ 1.9% ก็มีให้ดู
ครับ
แต่ยังต้องย้ำครับพี่โตว่าเงินฝากออมทรัพย์นะครับที่ผลตอบแทนไม่แย่เนี่ยมีไว้เวลาจำเป็นนะครับ ต้องใช้เงินทันทีเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ของมันอยู่ครับ
เห็นดัชนีหุ้นจีนพุ่งขึ้นมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครับ
เข้าตอนนี้ยังทันไหมกลัวดอย
บวกขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยเข้าทันไหมนะครับ ถ้าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ก็เข้าได้ตลอด
อืม
นะครับ แต่ดีที่สุดนะคือเข้าช่วงที่เราเพิ่งแนะนำนะครับ
อ่า
ยังสดๆอยู่มีโอกาสไปต่อ
ครับ
ถ้าลงเนี่ยก็ถ้ามันต้องพลิกออกมาขายเนี่ยก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ก็ถือได้ซื้อเพิ่มได้อย่างระมัดระวัง
อืม ครับ
นะครับ ส่วนที่2นะว่าตัวดอยเนี่ยนะครับ ข้อมูล จาก Treasurist Fund Flash เนี่ยเราพาเข้าแล้วก็พาออกด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาตามที่เราแนะนำนะครับ
อืม
ถือไปแล้วเนี่ยมันถึงจังหวะที่จะต้องไปนะครับ ก็ออกได้ไม่ดอย
อืม
นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีกำไรติดมือไปด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราชวนออกแล้วยังอยู่นะครับ แล้วดอยอันนี้เราก็เสียใจแทนเหมือนกัน
อืมครับ
ครับ
ช่วยอธิบายความแตกต่างหน่อยของกองทุนแบบ Active กับ Passive
ครับ
อ่า
ประเภทของกองทุนในวงการก็แบ่งเป็น 2 ประเภทนี้ได้เหมือนกันเป็นหลักนะครับ Active กับ Passive เนี่ยแบบแรกก่อน Active นะครับ ก็มีความพยายามในการที่จะเอาชนะตัวชี้วัดบางอย่างนะครับ เช่นบอกว่าเรากำลังดูที่ S&P 500 นะครับ กองทุน Passive ที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐนี้อาจจะบอกว่าผลตอบแทนในแต่ละช่วงเนี่ยก็ควรจะดีกว่า S&P 500 เป็นต้นนะครับ
อืม
ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันจะต้องตรงข้ามกับแบบ Passive ถ้าจะ Active ชนะได้เนี่ยต้องทำให้มันต่าง ถ้าทำเหมือนกันก็ได้ผลเหมือนกัน ถ้าทำให้มันต่างกันทำแล้วดี ก็ควรจะชนะแต่ถ้าทำไม่ดีก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน
อ่า ก็คือ Active เนี่ยก็ต้องออกแรงเลยเนาะออกแรง Active เพราะฉะนั้นออกแรงปุ๊บเนี่ยก็ต้องคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะดีกว่า
ออกแรง ถูกต้อง
อ๋อ
ต้องครับ ซึ่งการออกแรงที่ต่างกันเนี่ยก็ตั้งแต่เรื่องการเลือกหุ้นหรือเลือกหลักทรัพย์ในกองที่อาจจะต่างไปจากตัวชี้วัด
อืม
นะครับ ถ้าเราบอกว่า S&P 500 นะ Index เนี่ยเขามีหุ้นนั้นหุ้นนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเป็นกองที่ Active ก็อาจจะมีหุ้นที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แล้วสัดส่วนไม่ตรงกันซะทีเดียว หรืออาจจะมีหุ้นอื่นที่ไม่ได้อยู่ในนั้นเลยก็ได้ แต่ว่าเอามาเทียบกันว่าไม่รู้แหละ เอาอะไรมาลงไม่รู้ แต่ว่าผลตอบแทนต้องดีกว่าตัวชี้วัดก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
การจับจังหวะตลาดเนี่ยก็ต้องมีความโดดเด่นนะครับซื้อต้องขึ้น ขายแล้วก็ควรจะลง อันนี้มันก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าแบบที่ล้อตามตลาดไปเกือบ 100% นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องมีการทำการบ้านเยอะด้วยนะครับ ข้อมูลเชิงลึกต่างๆของแต่ละบริษัทที่น่าลงทุนเนี่ยผู้จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.เนี่ยจะต้องทำการบ้านเยอะว่าอันนี้น่าสนใจกว่าน้ำหนักในดัชนีตามปกติอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งถ้าทำดีผสมทุกรูปแบบด้วยกันเนี่ยมันควรจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตัวชี้วัดเรียกว่า Active ครับ
ซึ่งพอฟังแบบนี้ว่าออกแรงเยอะกว่าทำการบ้านเยอะกว่ามันก็จะผูกกลับมาเรื่องค่าธรรมเนียมมาพี่เกด
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ ถ้ากองทุนเนี่ยเขาระบุว่าเขาเป็น Active แล้วถ้าเขาคิดค่าธรรมเนียมที่สูงกว่ากองทุนประเภท Passive เนี่ยซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราควรจะคาดหวังผลตอบแทนที่มันดีกว่า
อืม
ดัชนีด้วย อันนี้ก็เป็นความยุติธรรมที่เราควรจะได้รับ
ครับ
นะครับ ดังนั้นอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือแบบที่เป็น passive นะครับ พูดกันง่ายๆก็คือว่าล้อตามดัชนีเลยนะครับ เช่นกองทุนที่ล้อตามดัชนี NASDAQ 100 นะครับ ข้างในนั้นก็ควรจะมีหุ้นตามรายชื่อและตามน้ำหนักในดัชนี NASDAQ 100 ตามไปด้วยนะครับ เอ๊ะ อาจจะมีคนสงสัยว่าก็ลงทุนก็แค่ตามนั้นมีโพยให้ด้วยนี่ ชื่อก็มีน้ำหนักก็มียากยังไง
อืม
นะครับ ในระดับบลจ.เองอาจจะไม่ได้ยากมากขนาดนั้น เพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมีบุคลากรเยอะแล้วในการที่จะสร้างกองทุนขึ้นมา แต่เขาช่วยเราไงนะครับ เราเป็นผู้ลงทุนในประเทศไทย อยากลงตามดัชนี NASDAQ 100 เราจะซื้อหุ้น100ตัว เก็บไว้ในพอร์ตไหวไหมล่ะ มันก็เป็นงานเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีหุ้นนั้นออกหุ้นนี้เข้า หรือหุ้นบางตัวมีขนาดใหญ่มาก แต่ต้องมีตามน้ำหนัก ซื้อ 2 หุ้นก็หมดเงินแล้ว หุ้นบางตัวเนี่ยราคาหลักหลายร้อยเหรียญ ถ้าต้องซื้อเยอะๆให้ได้สัดส่วนเงินไม่พอ แต่พอเราลงทุนในรูปแบบของ passive fund นะครับ ที่เขาเป็นเงินก้อนใหญ่ เขาสามารถจัดสัดส่วนได้โดยไม่ลำบากเนี่ย แล้วเราไปซื้อในรูปแบบกองทุนรวม เราก็สามารถได้ผลตอบแทนแบบ passive ที่สะท้อนตามดัชนีต่างๆได้ง่ายขึ้นมาก แล้วก็ค่าธรรมเนียมของกองทุนกลุ่มนี้นะครับ ก็มักจะถูกกว่าประเภท Active ด้วย ดังนั้นภาพรวมเนี่ยทั้งสองแบบมันก็มีความดีงามของมันอยู่นะครับ แบบ Active เนี่ยทำให้เรามีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่าดัชนีชี้วัด แต่ถ้าเกิดเขาทำได้ไม่ดีเราก็อาจจะไม่ค่อย happy ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแบบ Passive เนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกให้เรานะครับในการลงทุนล้อตามดัชนีที่เราสนใจได้ครับ
โอเคชัดเจนเพราะฉะนั้นจะเลือกลงทุนอะไรขึ้นอยู่กับความคาดหวังเรื่องของผลตอบแทน
ครับ
การที่ลงทุน Active ไม่ได้แปลว่าจะได้ผลตอบแทนสูงกว่าเสมอไป
ครับ
เรียกว่าเพิ่มโอกาสแล้วกัน
ครับ
นะครับถ้าลงทุนตาม asset allocation แล้วเนี่ยหากมีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่ผลตอบแทนดีนะครับควรจะเพิ่มสัดส่วนในสินทรัพย์นั้นหรือไม่
ไม่ควรเพิ่มเองทีหลังนะครับเพราะว่าเวลาสินทรัพย์บางประเภทเนี่ย
อืม
ผลตอบแทนดีไปว่ามันกำไรขึ้นมา มันงอกสัดส่วนออกมาเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเติมให้มันมากเกินไป เพราะว่าทำให้พอร์ตเนี่ยเสียความสมดุลไปครับ
อ๋อ
แต่ถามว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดมันงอกขึ้นมาเรื่อยๆล่ะ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเหรอ เกิดวันหน้ามันถูกเทลงมาแล้วจะเสียดายหรือเปล่า อันนี้ต้องจัดการมันระหว่างทางนะครับ มันเรียกว่าการ rebalance เรามองว่าสัก 4 เดือนถึง 6 เดือนเนี่ยนะครับ ถ้ามันทุกอย่างสวยงามหมดนะครับ ทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาหมดนะครับ มันก็จะได้สัดส่วนของมันเอง แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตราสารหนี้ยังไงเนี่ย มันก็ไม่มีทางวิ่งขึ้นมาในระดับที่หุ้นจะวิ่งได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยในภาวะที่ตลาดสดใสเนี่ย
อืม
สัดส่วนของประเภทหุ้นเนี่ย มันจะไปกินที่ตราสารหนี้ตราสารหนี้ไม่ได้ขาดทุนนะ
อ่ะ
แต่หุ้นน่ะมันเพิ่มแรงกว่านั้นพอคำนวณสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หุ้นมันจะเกินเบอร์ไป ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ rebalance ก็คือ หั่นสัดส่วนของหุ้นเนี่ยที่มันงอกขึ้นมาไปเติมให้ตราสารหนี้นิดนึงเพื่อให้สัดส่วนเขายัง
อืม
balance อยู่นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยพอร์ตเราโตขึ้นมาแล้วไงเพราะว่ามันกำไรขึ้นมานี่คือภาวะที่โลกสดใสลงทุนในหุ้นกำไรดีก็ต้องปรับตัวสมดุลนิดนึง
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่ามันจะมีอีก2ลักษณะก็คือว่าเวลาที่สินทรัพย์บางประเภทยังไม่แนะนำก็ยังไม่ได้ลงทุนในสิ่งนั้นแล้ววันหนึ่งกลับมาแนะนำนะครับต้องซื้อเข้ามานะครับอันนี้ก็ซื้อเข้ามาได้อาจจะมีการเกลี่ยจากตราสารหนี้หรือว่าเกลี่ยจากตราสารทุนอันอื่นที่เราฝาก พื้นที่ไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ของคุณกิฟต์เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยหั่นสัดส่วนของ Global Tech นะครับมาลงในยุโรปแล้วก็จีนนะครับซึ่งดีนะไม่ได้แปลว่ามันแย่อะไรแต่ว่าวันหน้าถ้ายุโรป แย่ลงนะครับหรือว่า Global Tech มันตีกลับขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นการปรับในระดับโครงนะคืออะไรที่ไม่เคยมีแล้วน่ามีต้องหาที่ให้เขานะครับหรืออะไรที่มีแล้วมันไม่น่าจะมีต่อไปแล้วก็ต้องพาเขาออกเหมือนกันอันนี้คืออีกแบบหนึ่งส่วนคำถามของณัฐวุฒินี่คือของที่มีอยู่แล้วมันดีหมดเลยควรทำยังไงกับมันสรุปอีกครั้งหนึ่งอย่าไปซื้อเพิ่มแล้วถ้าเกิดถึงเวลาสัก4เดือน6เดือนควรจะปรับสัดส่วนให้เขาด้วยครับ
อืม อืม ชัดเจนมากเลยนะครับกองทุนรวมที่มีธีมเฉพาะนะครับเช่นกองทุนสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าพวกกองทุน
ครับ
healthcare ควรจัดไว้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตจึงจะเหมาะสม
คำถามนี้เนี่ยถ้าถามต่างคนกันก็อาจจะได้คำตอบไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางของ Treasurist นะ
อืม
เรามองว่าหุ้นที่เป็นกลุ่ม Thematic เนี่ยมันมีความผันผวนนะครับในกรอบที่กว้างกว่าหุ้นรายประเทศหรือว่าหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ โดยรวมเนี่ยไปอีกหลายเบอร์เหมือนกัน เวลาที่เขาดีเนี่ยเขาก็จะดีมากๆนะครับเวลาที่เขาเจ้าออกนะครับเขาก็จะลงแรงมากๆเหมือนกันแล้วอาจจะไม่กลับมาเลยก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะเช่นก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ยจะมีหุ้นกลุ่มกัญชา
อืม อ่า
หุ้นกลุ่มกัญชาคานาบิสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
เต็มเลย
แล้วต้องบอกว่าบลจ.ไทยเนี่ยมีความเก่งในการหาจังหวะออกกองว่าเป็นที่สนใจของผู้ลงทุนนะครับซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะคนสนใจแล้วมี product มาก็มีทางเลือก
อืม
นะครับแต่หน้าที่ของผู้ลงทุนเนี่ยต้องมองว่าจังหวะนี้ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่มันไม่ใช่แล้วเนี่ยต้องรีบออกให้เร็วพอนะครับยกตัวอย่างจากพวกกองกัญชาเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาลบกันไป 80% 70%
อืม
นะครับซึ่งการที่กองทุน thematic บางประเภทเนี่ยลบกันไป 70-80% นะครับต้องบวกกลับคืนไปหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งโอกาสมันริบหรี่มากนะครับมันต้องเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นน่ะหนักๆมันถึงจะกลับไปได้นะครับดังนั้นจะเข้าก็ได้แต่ต้องออกให้เร็วนะครับแต่พอเป็น
ครับ อืม
Treasurist เนี่ยเรามองแบบที่มันสมดุลนะครับเราเลยไม่ค่อยจะแนะนำให้มีกองทุนด้าน thematic เท่าไหร่ นะครับมันวิเคราะห์จังหวะเนี่ยยากไปอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็มีความรุนแรงของการเหวี่ยงราคาเนี่ยไปอีกเบอร์หนึ่งเช่นกันนะครับแต่ถ้าจะมีจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรเกิน
อืม
5% นะครับสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ระดับสูงหรือว่ากลางค่อนสูงนะครับส่วนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางลงมาเนี่ยนะครับมีไม่เกิน 2.5% จะสบายใจกว่าครับ
อืม มาถึงคำถามที่2ครับจากคุณมะม่วงชื่อน่ารัก
ครับ
นะครับถามว่า Treasurist เนี่ยพูดถึงเรื่องแนวโน้มเป็นประจำเลยแล้วก็เท่าที่ติดตามมาก็เห็นว่าค่อนข้างมีความแม่นยำนะครับอยากรู้ว่าแนวโน้มเนี่ยมันมีหลักการยังไง
ครับ ครับ พูดถึงราคาของหลักทรัพย์ต่างๆนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าถอยมาดูภาพรวมเนี่ยคำอธิบายเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเราพยายามจะเขียนไว้อย่างยาวนะครับในคำอธิบายของโพสต์ Fund Traffic Control ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับไปตามอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเราก็มี
อืม
ทำแชร์เก่งเนี่ยเรื่อง Treasurist Fund Traffic Control โดยเฉพาะไปแล้ว1ตอนด้วยแต่ว่าในภาพรวมของหลักการทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์หรือว่าตัวเลขต่างๆในการวิเคราะห์ Data ก่อนเนี่ยอะไรที่มันมีชุดตัวเลขต่อกันยาวๆเรียกว่า time series เนี่ยนะครับมันสามารถวิเคราะห์แนวโน้มได้อยู่แล้วว่าอย่างเงี้ยมันเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงหรือว่าแนวโน้มไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับภาพรวมคือมันวิเคราะห์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายมวลประชากรหรือราคาหุ้นนะครับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยก็ตามเนี่ยมันวิเคราะห์ได้อยู่แล้วทีนี้พอรู้ว่าวิเคราะห์ได้นะครับมันก็แปลว่าเราพอจะบอกได้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเรียกว่าอยู่ในขาขึ้นหรือขาลงเราใช้ประโยชน์จากความจริงข้อนี้นะครับเวลาที่เราเห็นว่าของที่มันเคยลงมาแล้วกลับเป็นขึ้นแปลว่ามีโอกาสได้กำไรถ้าเข้าไปตรงนี้เราก็เข้าไปซื้อมันนะครับในทางกลับกันถ้าเรามองว่าของที่มันเคยขึ้นอยู่มันเริ่มนิ่งๆแล้วมันเริ่มจะลงชัดเจนมากขึ้นเรามองว่าอันนี้เป็นจังหวะที่มันน่าจะเป็นขาลงเราก็ขายมันออกมาก็เป็นจังหวะที่
อืม
take profit ก็ได้หรือว่าหนีขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้เหมือนกันอันนี้คือการใช้แนวโน้มนะครับซึ่งเป็นหลักทางคณิตศาสตร์ประยุกต์ใช้กับการลงทุนเหมือนกันแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันก็มีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับความต่างของมันคือถ้าเราดูแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยอาจจะได้ take action เร็วหน่อยนะครับเช่นราคาขยับแป๊บนึงก็แนะนำเข้าไปซื้อแล้วนะครับแต่ข้อที่ต้องระวังคือในความเร็วเนี่ยความแม่นมันจะน้อยลงเอ๊ะความจริงข่าวนี้มันยังไม่ชัดเจนเลยแต่คนก็เก็งกันไปแล้วออกข่าวมา2วันข่าวจบ
อืม
นะครับเราเข้าไปแล้ว ต้องออกอีกแล้วอันนี้ก็เป็นภาระแต่ถ้าเกิดเข้าแล้วมันดีใช่โอเคได้เข้าเร็วนี่คือโน้มระยะสั้นนะครับระยะกลางก็คือว่า ต้องรอให้ข่าวเนี่ยมีความชัดเจนนะครับราคามีการขยับขึ้นมาระยะหนึ่งก่อนเราค่อยเข้าไปความแม่นยำข่าวนั้นเนี่ยส่งผลจริงๆมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับรวมถึงแนวโน้มระยะยาวเนี่ยดูความชัดเจนไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อมีสูงโอกาสที่เข้าแล้วจะต้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยก็จะน้อยลงแต่ว่ามันก็จะช้าเพราะว่าต้องรอให้ชัดเจนก่อนนะครับ Treasurist เลยมองว่าถ้าเป็นการจัดพอร์ตตามปกติเนี่ยนะในแบบ TFTC เนี่ยเราดูที่แนวโน้มระยะกลางเป็นหลักส่วนการจัดพอร์ตแบบภาษีเนี่ยที่ต้องถือกัน5ปี10ปีนะครับเราเลยใช้แนวโน้มระยะยาว เป็นสำคัญเลย แต่ว่าระยะสั้นเราก็มีไง เราก็มีเรียกว่า Treasury Fund Flat Plus เข้ามาให้มันครบถ้วนทุกระยะการลงทุนที่ผู้ลงทุนสนใจ Fund Flat เนี่ยมองระยะสั้นนะครับ แต่ว่าระยะสั้นถ้าดูข้อมูลล่าสุดนะ หลายประเภทการลงทุนเนี่ยถือยาวมาเป็นเดือนๆแล้วยังถือได้อยู่
เพราะว่าแนวโน้มเขาไม่เปลี่ยน
ครับ อันนั้นคือยิ่งดีเลยแปลว่าเข้าได้เร็ว และแนวโน้มยังมีอยู่นะครับกำไรเก็บได้แต่หัววันและยังเพิ่มต่อด้วยครับ